คุณเขาหัวก็ให้ความสะอาดหัวก็แล้ว เฮ็ดพริกป่น ว่าแต่เฮ็ดลาบกินสนุกเนี่ย นี่ป่นปลาอันนี้อ่ะ น้ำปลาร้า เฮ็ดแก้วกินเนี่ย อืมนะพี่น้อง บ่ใส่แว่นตาบ่เห็นหงวะ <laughs> นี่พี่น้องมาเด้อข้าวมื้อน่ะ หัวก็แล้วงาน งานบ้านเฮ็ดแล้วเมื่อเช้า จัดต้นไม้ใหม่ ปลูกอัน ต้นไม้กิน เนี่ยรถกินผัก กินอยู่ผู้เดียว ไม่ให้กันน้ำดอก อ่ะ อืมอืม แกงเปรี้ยว เปรี้ยวป่าเอาอีเอลี่ มึงไปหลบอยู่ไส ฮะ กูเอิ้นหามคือบ่เห็น มากับแมวหน่อยพี่น้อง ให้ความสะอาดแล้วมันหนี <laughs> มันย่านเครื่องเดือดปุ่น ในห้อง ลูกสาว แล่นหนี <laughs> มันแล่นหนียังวะ มันย่านหลายมันแล่นหนีจ้อย แล่นหนีไปโซนพุ่น แต่โซฟาพุ่น ให้ความสะอาดไล่มันไป ซื้อแพงแพงแมวพี่น้องเลยตัวละสามหมื่น <laughs> สามหมื่นกว่า จะเป็นบ้านเฮาได้เนี่ย ให้ฟรีก็บ่เอาดอก อยู่นี่ตัวละพันกว่าพันสอง พันดอน ตัวนี้น้อย เป็นขี้ขาดแมว แพงกับแพง ทั้งหมาทั้งแมว ต้องสะอาด ต้องเฮ็ดสะอาดอยู่เรื่อยผู้ขาบ่มัก สกปรก เดี๋ยวจะไปจ้างเขามาตัดขนให้มันอีกเนี่ย แพงกับแพงหรอก ก็มีประโยชน์จดโทษ เอาว่าเลี้ยงเป็นหมู่หักมันหักกันดอกมาก็ได้ เลี้ยงเป็นหมู่กัน อืม แซ่บพี่น้องมามา มาเด้อจ้ะ มาเออ คุณน่ะเห็นบ่ แก้ว แซ่บหลายแล้วนะมึงน่ะ งานเมียเมีย แซ่บแซ่บเข่ามาเนี่ยขันหนึ่งข้าวเหนียวไม่ไหม เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำดอก กล้วยบดชีจ้าบัดนี้มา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  กล้วยบดชีกันบัดเนี่ย อ่ะ อืม แซ่บแซ่บ มันมัน เฮ็ดเอง เฮ็ดแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยแม่นบ่ อืม กล้วยบวชจีสะดอกฮะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม กินอยู่ผู้เดียว เผ็ดหลายแล้วค่ะ กินแก้เผ็ดมาเนี่ย จะเด้อ ก็นี่กันเด้อจ้า ใครชอบไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตะไคร้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากจ้า